ตอนนี้ก็ได้เวลาไปใส่เนาะพี่น้อง น้องเพิ่นก็มานำเนาะบ่าวจรเข้าไปเอาโคบอยู่บ้าน เลยเอาเพิ่นมานำ ไปใส่เป็ดกบเลาะตามห้วยตามห้องพี่น้องสามไอ้น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวจรก็มาใส่ซอยกันนะพี่น้อง อันนี้เอาไว้ ที่กระเรือนกับตัวน้อยหน่อย คือโคบมาน้ำเผื่อวันมืดจะได้เงียงเลย สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel เมื่อนี้ก็มาบ้านเนาะพี่น้องมาหาใส่เบ็ดกบอยู่ตามบ้านเนาะเพราะว่าอยู่บ้านหัวย่างกะ บ่มีกบเนาะพี่น้องบ่าวจรใส่ตามหน้าสองสามเถื่อกะ บ่ถึกเนาะกบบ่มีพี่น้องปีนี้ เมื่อนี้ก็เลยมาหากินไก่พี่น้องมานี่ มาหากินอยู่ตามบ้านเนาะมื่อนี้ให้ ให้เพิ่นพาไปหาใส่เบ็ดเนาะพี่น้องมาใส่อยู่โคกเนาะอยู่ตามห้วยตามห้อง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่แถวบ้านคนก็ใส่หลายเนาะให้เพิ่นว่ามัน อยากเบิดเลยเนาะมันบ่ค่อยมี ก็เลยตามใจเพิ่นเนาะพี่น้องตามใจผู้ พามาหาใส่เนาะ ก็ตอนนี้ก็กำลังสิไปหาคุดขี่กระเดือนเนาะพี่น้องคุดเหยื่อเตรียมไว้ก่อน หมอจอดก็ไปกับอ้ายเพิ่นสองคนเนาะ โอ้ยมาบ้านเท่าใดฝนสิตกตลอดเนาะพี่น้อง มาหากินเท่าใดมีแต่ฝนตกห้ำ สีมืดๆมาเลยผ้าห้องทึมๆมาเลย จะบอกได้มาฝนตกห้ำอีกนี่ มาหาใส่เบ็ดกับฝนตกห้ำ ให้เจ้าทิศเนาะพาไปเพิ่นสิพาไปให้คุดขี่กระเดือนอยู่ใส่เด้ ฝนบ่ตกเข้าในหน้ากะสิตายไปเลยพี่น้อง ใบแดงไปเลย น้ำแห้งเลยเนาะตามให้หน้ากะ หาคุดตามโคกกับบ่มีเนาะพี่น้องขี่กระเดือนก็สิไปหาคุดอยู่ตามเถียงเนาะอยู่ตามสวนกล้วยเนาะพี่น้องเพื่อเผื่อว่ามันมี ฝนก็สิตกแหละ ถ้าฝนตกแรงก็จะไปหาเงี้ยงกบเลยเนาะถ้าใส่เบ็ดบ่ได้ก็ ขี่กระเดือนก็อืดอืด โอ้ยเข้าในนาปีนี้ ฝนบ่ตกใส่ บ่จอดมาบ้านเท่าใดมาพร้อมกับสายฝนเนาะ มาเท่าใดมีแต่ฝนตก โอ้ยเข้าในนา เขากำลังสีเขียวผัดฝนผัดปลาซ้ำ ตอนนี้ก็มาหาเลาะขุดอยู่ตามคอกงัวเนาะพี่น้องอยู่ตามนาเจ้าของ ขุดตามโคกตามควยมันบ่ค่อยมี ขี้กระเดือนก็อึดขนาด บางคนเขาหาไปใส่บางคนเขาไปเอาขี้กระเดือนของเนาะมาใส่ขี้กระเดือนขอด
ไปตู้ปะ
อย่าตกเด้อฝนกะ มาใส่เบ็ดมือเดียวกับสิตกห้ามซ้ำบ่ ที่แรกบ่จรส่วนให้เพิ่นใส่อยู่แถวบ้านเนาะเพิ่นว่า มันบ่ค่อยมีเพิ่นว่าคนใส่หลายแหละ แม่เพิ่นว่าคนใส่บางคนก็ขายได้ สองสาม แสนเนาะขายกบ ให้เพิ่นว่าอยู่ตามโคกหลายเพิ่นว่าตามห้วยตามห้องหลายก็เชื่อเพิ่นเนาะพี่น้อง ตามใจเจ้าถิ่นเพิ่น บ่ฮู้ว่าสิมาหรือสิแป๊กพี่น้องก็ทาไปรุ่นไปชมกันเนาะ เดี๋ยวปจรกับสิหาขุดขี้กระเดือนซอยกันก่อนพี่น้องมันก็เริ่มค่ำแล้ว ตอนนี้ก็สี่โมงนะตอนนี้ขี้กระเดือนเฮาก็ขุดได้หลายเติบนะพี่น้อง ขี้กระเดือนก็โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ ตัวน้อยๆนะ พี่น้องขี้กระเดือนเนาะ
นี่
ตัวน้อยๆนะ ขี้กระเดือนตาม กองขี้งัวเนาะ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง
หายบุตรเดี๋ยวตามนะ
ใส่ เม็ดกบน้ำใส่เบ็ดปลาน้ำเนาะ เดี๋ยวขุดจักหน่อยก็น่าสิพอแล้วพี่น้อง ฝนก็อย่าตกเด้อ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปทาเบิ่งตอนเฮาใส่เนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปใส่เนาะพี่น้อง น้องเพิ่นก็มานำเนาะพอจอนเข้าไปเอาโคบอยู่บ้าน เลยเอาเพิ่นมานำ ไปใส่เป็ดกบเลาะตามห้วยตามห้องพี่น้องสามไอ้น้องเนาะ
ไอ้หอไอ้ โอ้ยโอ้ย
<laughs> เริ่มขับแล้วพี่น้องหาโมงเลย ภาวภาวนาอย่าให้ฝนตกเนาะ ห้าโมง ตอนนี้ก็มาห้อนห้องห้อนห้วยเนาะพี่น้องใส่ตามห้องตามห้วย
หนูได้ฮะ
คิดกินโน มาก็บ่ให้มาก็มานำ ให้อ้ายเพิ่นเป็นคนใส่เนาะ โอ้มาก็มาเบิดสามโตเลย ใส่แล้วทำตัวกะ กำขี้เดือนใส่มือนะแต่ก็ใส่ซอยกำจังแล้วไว้เนี่ยวันนี้ ขี้กระเดือนกับตัวน้อยแท้ ครับ จะตกเด้อ เนี่ย
ว้าว
ใส่ยังวะเนี่ยบ่บ่ นี่ใส่นี่
เอ้มันลงน้ำนะ
ใส่หันบอลตีนตัวนะ โอ้หลังใส่สูงขนาด
ผมก็จะใส่
ใส่ที่ใส่ซอยกันไอ้บอยมันจังไว้ ใส่ภาพหน้ากันไปเลย
เราไม่ต้องใส่
เดี๋ยวปจรก็จะไปหายายเบสซอยกันกับพี่น้องจังแล้วไว้เนาะ เดี๋ยวปจรก็มาใส่ซอยกันนะพี่น้อง จังแล้วไว้ เอามาน้ำตัวนะ อีกเรื่องกับตัวน้อยหน่อย บางช่วงเขาก็จะต้องไปต่อไว้นะ คือโคบมาน้ำเผื่อวันมืดจะได้เงียงเลย แต่ฝั่งมันเป็นหินเสียบเนี่ย น้อยไป จำสอยกันเด้อ ไปขึ้นเทิง เดือนนะ สูง
เออดู เอ๊ะ
ป้าข้องฮึมๆ ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำเนาะพี่น้อง เบ็ดเรายังหลายอยู่เนาะ ใส่ตามห้องจักแท้ใดอ้ายเพิ่นพามา เมื่อตึบเลยบ่จอนบ่ฮู้เลยเนาะ มาลองใส่เบิ่งตามห้องเบิ่งพี่น้องยังบ่ทันมีไผมาใส่ บางคนเขาใส่ตามปากข่าวอยู่แถวบ้านเนาะ ใส่เบ็ดตามห้วยตามห้องเป็นครั้งแรกของปีเนาะพี่น้อง เบ็ดปอจอนก็เอามาแต่บ้านพี่น้องพี่น้องเบ็ดเก่า ฮักเลย ทิม
เอา
เบ็ดเก่าทิมรถ เบ็ดกับบ่ได้เราซ้ำเนาะปีนี้ เอาเบ็ดเก่ามาใส่มันก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดมัน ผุ
เอา
มันผุมันพลอยเออเบ็ดเก่า มีแต่ฮัก มันดอกแหละ
อืม มีแค่สองหลังเลย
เพราะอันเดียวแล้วมันใกล้กัน เผื่อใส่แล้วเนี่ยพอดีมืดพอดีเลย ก็เห็นห้อยมาอยู่ครับ ตอนนี้ก็ใส่มาฮอดห้วยใหญ่เนาะพี่น้อง คำเลย ภาพก็สีสีมัวๆเนาะ
ได้จ้ะ
อืม ปลาปลากะ ปลายังครับ
ผู้คอยพูดนะเข้าใจแหละ
โอ้นี่ได้ปลากะ
ปลา
ปลาขาวหรือปลาสูตร ยังเม็ดพอกี่ลังเนาะยังเม็ดห้าหกลัง
พี่จัน
ถ้ารุ่นน้ำกันเมื่อแรงพี่น้องว่าสิมานหรือว่าสิแป๊กเนาะ ถ้าเบิ่ง ตอนเฮามาเยี่ยงยามกลางคืนเอาแล้วพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ชั้นนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ไว้จอนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้กลับไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดีพี่น้อง